SMM TV Sport and Variety สดจริงลีกภูมิภาค รอบรั้วดิวิชั่น 2 ภูมิใจเสนอ ราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์ทีมใน AIS ลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 โซนภาคเหนือ ที่ลงเตะไปแล้วทั้งสิ้น 15 นัด ชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 5 ยิงได้ 24 เสีย 16 ประตู รั้งอันดับ 8 ของตาราง โดยแบ่งเป็นผลงานการเล่นในบ้าน 7 เกม ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 2 เกม ยิงได้ 11 ประตูเสีย 5 ประตู ส่วนผลงานในการเล่นเป็นทีมเยือน 8 นัด ชนะ 3 เสมอ 2 และแพ้ 3 เกม ยิงได้ 13 เสีย 11 ประตู ลำพูนในฤดูกาลที่แล้วเข้าวินในอันดับที่ 2 ของตารางคะแนน เข้าไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกได้เป็นครั้งแรก และเป็นการส่งเข้าแข่งขันเพียงปีแรกของทีม ถือว่าทำผลงานได้ทะลุเป้า แต่ผลงานในรอบสุดท้ายไม่ดีเลย ต้องกลับมามุ่งมั่นในปีนี้อีกครั้ง สำหรับปีนี้ครับตัวหลักในฤดูกาลที่แล้วย้ายกลับเชียงใหม่กันกว่าค่อนทีมทำให้ต้องหานักเตะมาเสริมทัพกันใหม่ และปรับจูนเครื่องกันใหม่ทั้งหมด รวมไปถึงเฮดโค้ชอย่างน้าหลอง ฉลองชัยลีลาหาชีวะ ที่ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีในการออกสตาร์ทปีนี้ จึงทำให้ต้องเปลี่ยนขุนศึกมาเป็นนาติกสมชาติยิ้มสิริ ที่เป็นที่ปรึกษาลงมารับหน้าที่คุมทีมแทนชั่วคราว เรียกได้ว่าเป็นกุนซือรักษาการ ก่อนที่จะหาตัวกุนซือคนใหม่มาคุมทีมราชันโคขาว และสุดข่าวดีของลำพูนวอริเออร์ได้เฮดโค้ชคนใหม่คือ อาจารย์วิโรจน์เลาหกุล พี่ชายของโค้ชเฮงวิทยาเลาหกุล เข้ามารับงานคุมทีมในวันนี้เป็นวันแรกอีกด้วย โดยแต่งตั้งนักเตะในทีมอย่างบัณฑิตเพชรอำไพและจรัญหมื่นทาควบตำแหน่งผู้ช่วยผู้ฝึกสอน เพื่อดูแลควบคุมนักเตะน้องๆในทีม ความพร้อมล่าสุดของทีมลำพูนก่อนเปิดบ้านรับคู่ปรับเก่าอย่างพิษณุโลก TSYFC นักเตะฟิตสมบูรณ์เต็มที่ไม่มีผู้เล่นติดโทษแบนแต่อย่างใด แกนหลักที่จะทำหน้าที่ในนัดนี้อย่างสราวุธวงชัย อัตนาวุฒิเขื่อนธนะ สุนทีณเชียงใหม่ภูวนัทเนตรทิพย์ บัณฑิตเพชรอำไพพร้อมลงช่วยทีมแล้ว ลำพูนปีนี้มาไม่โหดเหมือนฤดูกาลก่อน ราชันคงขาวยังไม่สามารถแพลงฤทธิ์เดชได้ อาจารย์วิโรจน์เลาหกุลหัวเรือใหม่จะพาทีมทะลุเป้า เข้าไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกเหมือนฤดูกาลที่แล้วได้หรือไม่ คงต้องอดใจรอกันไปก่อน ส่วนเสี่ยโอนอนุสรณ์วงศ์วรรณประธานสโมสรลำพูนวอริเออร์ต้องการพาทีมกลับมาในเส้นทางการลุ้นติดอันดับ1ใน3ของโซนภาคเหนืออีกครั้ง อย่างที่เคยทำได้ในปีที่แล้ว เตรียมเสริมทีมในเลกที่ 2 โดยไม่มีการลวงลูกอย่างแน่นอน ซึ่งอาจจะต้องเติมศูนย์หน้าเข้าไปอีก และลดผู้เล่นที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีม ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับทีมงานสตาฟโค้ชจะตัดสินใจเลือกใคร สำหรับในวันเสาร์นี้ครับ SMM TV จะถ่ายทอดสดคู่ระหว่างลำพูนวอริเออร์ทีมอันดับ 8 ของตาราง พบกับอดีตแชมป์เก่าอย่างพิษณุโลก TSYFC ทีมอันดับ 2 ของตาราง สำหรับสถิติที่น่าสนใจของคู่นี้ครับ เจอกันมาทั้งหมด 2 ครั้ง ลำพูนเสมอพิษณุโลก0-0 ในการเล่นเป็นเจ้าบ้าน แต่ไปแพ้ในการเล่นเป็นทีมเยือนพ่ายไป0-2 เสาร์นี้จะเป็นอย่างไร รับชมกันได้ทางหน้าจอทีวีครับสำหรับวันนี้รอบรั้วดิวิชั่น 2 ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ